ใหม่ที่รัตนเภสัชยานยนต์ New Yamaha พี จี วัน Playful ได้ทุกวันของใหม่พี่ เบรกหน้า เอ บี เอส มั่นใจลดการล้อล็อก
เรือนไมล์ดิจิตอลชัดเจนทุกองศาการขับขี่
ดอกยางใหญ่ขึ้นสนุกได้ทุกเส้นทาง New Yamaha พี จี วัน มันทุก day เท่ทุกทาง
สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 หรือที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ใกล้บ้าน
นายโยธินประสงค์ความดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยพลตำรวจตรีบุญยวัฒน์เกิดกล่ำ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน
แบบบูรณาการนะครับสี่เดือนทำทันที
กอรมนจังหวัดลำพูน สำนักงานปปสภาคห้าและชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน
Quick Big Win นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และหน่วย
ร่วมแถลงข่าวผลการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดรายสำคัญ
ลำพูนนะครับ ท่านวิวัฒน์เทียนไทยวงศ์
พร้อมของกลางเม็ดแอมเฟตามีนหรือยาบ้าจำนวนกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน เม็ด สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้วางแผนล่อซื้อยาบ้าผ่านระบบออนไลน์จากนายติงลี่
การปราบปรามจะมีท่าน การตำรวจภูธรจังหวัด ป่าซางนะครับตามเกียรติของการดำเนินการขออนุญาตเรียนท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัด
หรือทศมาสศรีทิพย์ ซึ่งขณะนี้หลบหนีอยู่ต่างประเทศ โดยสามารถยึดของกลางยาบ้าได้สามร้อยเก้าสิบสามเม็ด
พลตำรวจตรีบุญวัฒน์เกิดกลับมาโดยภายใต้ การบริการศูนย์ปราบปราม
ต่อมาวันที่ ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ยาเสพติดระดับจังหวัดนะครับก็ได้ดำเนินการนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าจับกุมนายพิษณุหรือเอ็ม
ความคืบหน้าในการจับกุมของเคสนี้นะครับก็เนื่องมาจาก
และนางสาวพัสตราพรแฟนสาว ลูกข่ายของนายติงลี่
การจับกุม
รับผิดชอบพื้นที่อำเภอเมืองลำพูน
ผู้ต้องหายาเสพติดรายต่างๆนะครับในเขตพื้นที่
ยึดยาบ้าได้อีกสามพันสองร้อยยี่สิบสอง เม็ด
จากการจับกุมผู้ต้องหา
จนกระทั่งวันที่ สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกแปด
กระทั่งวานนี้ นะครับจากการบูรณาการด้านการข่าว
เจ้าหน้าที่บุกจับนายธีรศักดิ์หรือโหน่ง ลูกข่ายอีกคน รับผิดชอบพื้นที่อำเภอป่าซาง ยึดยาบ้าได้จำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันสาม เม็ด รวมของกลางทั้งหมดกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เม็ด เจ้าหน้าที่เตรียมขยายผล หาผู้ร่วมขบวนการที่ยังหลบหนี และเชื่อว่าเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติรายสำคัญในพื้นที่ภาคเหนือ